หากคุณกำลังมองหาร้านขายเกมแท้ราคาถูกซื้อได้ง่ายปลอดภัยและได้ชัวร์ต้องร้าน Canman Gamer ใน Shopee เท่านั้นครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กันกับเกม GTA 5 เกมเดียวเกมเดิมในช่องเรานะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อยอดจากการสอนลง mod พื้นฐานในปี 2021 นะครับผมของ GTA 5 นะครับซึ่งผมก็บอกแล้วก็ย้ำไปหลายครั้งมากเลยนะว่าในส่วนของ Open IV เนี่ยผมจะไม่สอนโหลด แต่พอเจอปัญหาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันไม่สอนโหลดไม่ได้นะ เพราะว่าบางคนที่เลือกติดตั้ง Open IV เนี่ยไม่ใช่แค่บางคนหลายคนเลยอะทักผมมาสอบถามปัญหานู่นนั่นนี่นะฮะว่าลง mod แล้วเกมหลุดลง mod พื้นฐานแล้วเกมยังเข้าไม่ได้บ้าง ก็เลยมาสอนเพื่อนๆเนี่ยเริ่มต้นใหม่ที่จุดสตาร์ทเลยนะครับผมหรือแก้ปัญหาที่จุดเริ่มต้นนั่นเองฮะเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการโหลดและติดตั้งเจ้า Open IV ในปี 2021 กันนะครับผมซึ่งแน่นอนครับวิธีที่ผมจะมาสอนในวันนี้อาจจะแตกต่างจากปีก่อนๆเล็กน้อยนะครับผมไม่ได้ถึงขั้นกับวิธีเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะแต่หลักการทำงานแล้วก็วิธีโหลดเนี่ยยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม ส่วนใครที่มีตัวเกมอยู่แล้วใครที่มี Open IV อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ถูกใจวิธีการสอนลง mod ในช่องผมเนี่ยหรือ mod ที่ผมใช้เนี่ย ถ้าอยากลงได้แบบผม 100% เลยก็คือแนะนำให้เป็นตัวเกมแบบใหม่ๆเลยนะครับผมคือลบลงใหม่แล้วก็โหลด Open IV มาใหม่เลยนะครับจะชัวร์กว่านะจริงๆถ้าผมพูดอะไรแบบนี้ไปเมื่อประมาณหลายปีก่อนอ่ะ 2-3 ปีก่อนเนี่ยทุกคนก็จะแบบโอ้โหถ้าพูดถึงเรื่องการลงเกมใหม่เนี่ยยิ่งเป็น GTA 5 ด้วยแล้วเนี่ยหลายคนน่าจะส่ายหัวกันเลยนะครับแต่ตอนนี้ปัจจุบันแล้วเนี่ยทุกคนน่าจะมีแพ็กเกจเน็ตที่เรียกได้ว่าเร็วแรงเกินกว่าที่คนธรรมดาเนี่ยจะใช้กันนะครับผมยิ่งเน็ตเพื่อนๆเนี่ยเป็น 1,000 เมกด้วยแล้วเนี่ยการโหลดลงใหม่ GTA 5 ทุกวันเนี่ยหรือทุกชั่วโมงเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีโหลดกันเนี่ยผมก็ต้องขอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์ให้คลิปนี้สักหนึ่งไลค์นะครับผมเพื่อที่จะได้ให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบในการเล่นเกมและลง mod เกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น GTA V หรือ Cyberpunk เนี่ยก็ฝากกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปสอนลง mod ใหม่ๆนะครับ ขั้นตอนการลง Open IV เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับผมขั้นตอนแรกเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาใน Google แล้วก็ search คำว่า Open IV เลยนะครับผมหรือจะเข้าไปตรง description เลยก็ได้นะครับผมทิ้งลิงก์ของเว็บ Open IV เอาไว้แล้วสำหรับใครที่ขี้เกียจ search หาเว็บของมันนะครับผมก็เข้าไปใน description ได้เลยครับผมโอเคครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมเข้าไปในเว็บของมันนะฮะแล้วพอมันเข้ามาในหน้านี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผมกดไปที่ปุ่ม download now นะครับผมเป็นปุ่มสีเขียวอย่างนี้นะครับผมใครที่โหลดหลังจากนี้อาจจะเป็นเวอร์ชัน 4.1 หรือ 5.0 ก็ได้นะครับผมซึ่งเวอร์ชันไหนเนี่ยก็น่าจะลงเหมือนกันหมดนะครับผมก็โหลดมาเลยฮะ พอโหลดมาแล้วมันจะได้ไฟล์ OIV setup อย่างนี้นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยกดเปิดเข้ามาเลยครับไม่ต้องแตกไฟล์นะ พอมันเปิดแล้วให้เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษไว้นะครับผมแล้วกด continue ฮะ ติ๊กถูกครับผม แล้วก็มันจะให้เลือกนะครับผมว่าเราจะ install OpenIV ไว้ที่ไหน ขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันนะครับผมให้มันอยู่ใน Drive C เหมือนเดิมเนี่ยดีอยู่แล้ว กด continue ครับ กด yes ครับผม แล้วมันจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ของ OpenIV นะครับ พอโหลดเสร็จแล้วแล้วก็ปิดไปเนี่ยไฟล์ของ Open IV เนี่ยจะมาอยู่หน้าเดสก์ท็อปเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดขึ้นมาครับ แล้วก็เลือก GTA 5 นะครับผม เพราะว่าเราจะใช้ Open IV เนี่ยในการลง mod ของ GTA 5 นะครับ ให้เรากด GTA 5 ในตัวเลือกของ Windows นะครับผมก็กดไปเลยฮะ พอเข้าครั้งแรกเนี่ย Open IV ก็จะถามนะครับผมว่าโฟลเดอร์ของ GTA 5 เพื่อนๆเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับผมให้เรากด browse ไปครับผม แล้วก็หาโฟลเดอร์ที่เพื่อนๆเก็บ GTA 5 ไว้นะครับผม ของผมก็อยู่ใน Steam Library Steam App Common แล้วก็ GTA 5 นะครับ กดเข้าไปในโฟลเดอร์ของ GTA 5 นะครับผมแล้วกด select folder เลยนะ พอมันขึ้น successfully สีเขียวอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับผมกด continue ไปเลยฮะ แล้วมันก็จะเตือนเรานะครับผมว่าอย่าลืม backup ก่อนทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลภายในเกมนะครับ กด continue ไปเลยฮะ มันก็จะทำการประมวลผลไฟล์ GTA 5 ของเรานะครับผม รอมันเปิดโปรแกรมสักครู่หนึ่งนะครับผมไม่นาน แล้วตอนนี้เนี่ยโปรแกรมก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเปิดโปรแกรมมาแล้วเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมากดตรงนี้นะครับผม มากดตรงที่คำว่า ASI Manager นะครับผม กดไปฮะ พอกดมาแล้วเนี่ยมันจะขึ้น 3 ตัวให้อย่างนี้นะครับผม ให้เรากด install ทั้ง 3 ตัวเลยครับ โอเค พอมันขึ้นสีเขียวอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าเราลงหมดแล้วทั้ง 3 ตัวนะครับผม ก็ปิดไปได้เลยฮะ และที่สำคัญคือก่อนที่เราจะทำการลง mod เนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าไปลงในโฟลเดอร์อัปเดตโดยตรงนะครับผม หลังจากที่คลิปก่อนๆเนี่ยผมแนะนำเพื่อนๆไปลงในโฟลเดอร์อัปเดตโดยตรงเนี่ย หลายคนก็มีอาการเข้าเกมไม่ได้เกมหลุดเกม error บ้าง อันนี้ผมก็แนะนำให้มาลงที่โฟลเดอร์ mod อย่างเดียวแล้วนะครับผม จะมั่นใจกว่าจะชัวร์กว่านะครับผม เพราะว่าโฟลเดอร์ mod เนี่ย ถ้าเราลง mod ไปแล้วเนี่ย mod พวกนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้ในโหมดออฟไลน์เท่านั้นนะครับผมก็ถ้าเราโหลดพวก FiveM มาเราเข้าเกม GTA 5 ที่เราลง mod ไปเนี่ยเราก็ยังสามารถเล่น FiveM ได้นะครับผม โดยที่ mod มันจะไม่ทำงาน แต่ห้ามเข้า GTA 5 โหมดออนไลน์นะครับผม เพราะว่าเรามีพวก mod ที่เป็นสคริปต์กับ Script Hook V อยู่นะ เราก็ห้ามเข้า GTA 5 ออนไลน์เด็ดขาดนะครับผม ส่วนวิธีการสร้างโฟลเดอร์ mod เนี่ยทำยังไง ดูตามผมเลยนะครับผมโฟลเดอร์ mod หลายคนเนี่ยมีปัญหาในส่วนนี้มากเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่มีโฟลเดอร์ mod นะฮะ แต่คือมันไม่ยากนะครับผมเข้าใจง่ายๆเลยคือเราแค่สร้างโฟลเดอร์ mod แล้วก็ลากไฟล์ที่เราต้องการจะ mod ลงไปในโฟลเดอร์ mod นะครับผม วิธีสร้างโฟลเดอร์ mod นะครับผมนี่สังเกตว่าผมจะมีอยู่แล้วนะ คือคลิกขวาครับผมกด new แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า mod นะครับผม mods นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วก็กด enter เลยนะครับผม แต่นี่คือผมมีอยู่แล้วนะ มันก็จะถามว่ามีซ้ำอยู่แล้วเราจะทับหรือเปล่า อันนี้ผมจะไม่ทับนะครับผม ผมขอลบไปก่อน ถ้าเพื่อนกด enter ไปแล้วเนี่ย มันจะได้มาเป็นโฟลเดอร์ mod อย่างนี้เลยนะครับ แล้วพอกดเข้าไปแล้วเนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นโฟลเดอร์ mod แบบเปล่าๆโล่งๆเลยนะครับ ทีนี้คำถามของเพื่อนๆคือเอาไฟล์พวกนี้เนี่ยมาจากไหนนะฮะ ให้ทุกคนกลับไปหน้าโฟลเดอร์ของ GTA V นะครับผม ให้ทุกคนเนี่ยลากไฟล์ x64 ตรงนี้มาทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็เลือกไฟล์ 2 ตัวนี้นะครับผม นั่นก็คือไฟล์ common แล้วก็ไฟล์ update เนี่ยเลือกมาเลยนะฮะ แล้วก็กด copy นะครับ แล้วก็ไปวางในโฟลเดอร์ mod นะครับผม พอวางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนก็น่าจะได้ไฟล์มาเป็นประมาณนี้นะครับผมจริงๆไฟล์ x64 เนี่ยไม่ต้องก๊อปมาทั้งหมดก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำให้ก๊อปมาทั้งหมดเพื่อจะได้สบายใจกว่านะครับผมเวลาบาง mod แปลกๆที่เราลงเนี่ยมันก็ต้องการไฟล์ x64 ที่แตกต่างกันไปนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่กับ mod ที่เพื่อนๆเลือกโหลดมานะฮะ โอเคครับผมสำหรับวิธีการลง Open Iv ในส่วนของการ mod GTA 5 นะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้และไม่อยากพลาด mod ต่อๆไปของ GTA 5 หรืออยากให้ผมสอนทำอะไรเกี่ยวกับ GTA 5 เนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก่อนจากกันไปเนี่ยผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ใจดีในช่องเราด้วยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแท้ราคาถูกเนี่ยซื้อได้ง่ายปลอดภัยและได้ชัวร์เนี่ยต้องเป็นร้าน Canman Gamer ใน Shopee เท่านั้นครับ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ